ก็เราใจ เหมือน รื้อคดีเก่าอะค่ะมันก็คือที่อาจารย์คมเอกเทศนะคะข้าพเจ้าก็ทำไปหลายเรื่องแล้วแต่เรื่องเนี้ยคือข้าพเจ้ายังไม่ได้สารภาพ ก็ขอบคุณพระเจ้าพอพี่จุ๋มพูดมาเนี่ยพระเจ้าก็มาสะกิดหลังแล้วว่าข้าพเจ้าที่แบบ เนาะมันเป็นเรื่องที่ตั้งแต่เราเริ่มทำงานใหม่ๆอะค่ะเรียนจบแล้วก็เริ่มทำงานใหม่ๆก็ทำบัญชีใช่ไหมคะในบริษัทที่หนึ่งกับมีเพื่อนร่วมงานนะอีกคนนึงเขาก็ชวนให้เราทำบัตรเครดิต แต่ฐานเงินเดือนตอนนั้นอะเรามันไม่ถึงฐานเงินเดือนตอนนั้นน่าจะอยู่ประมาณ 12,000 อะค่ะแต่ทำบัตรเครดิตมันต้องเริ่มต้นที่ 15,000 ใช่ไหมคะ <laughs> ก็คือเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่ทำใบรับรองเงินเดือนให้เพราะเราอยู่ฝ่ายบัญชีค่ะ <laughs> เราบอกว่าเฮ้ยมันจะดีเหรอพี่เพราะว่ามันไม่ถูกต้องนะคือมันก็จะมีทั้งสำนึกฝ่ายดีแล้วก็ฝ่ายไม่ดีใช่ไหมคะเขาบอกไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ทำเขาบอกอย่างนี้ <laughs> คือข้าพเจ้าแบบอ่ะ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตเขาโทรมาค่ะก็คือยื่นเอกสารอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็เป็นคนรับโทรศัพท์แล้วก็พูดรายละเอียดให้เบ็ดเสร็จเลยก็คือมันก็เหมือนได้บัตรเครดิตมาใช้ใช่ไหมคะแต่คือเราไม่ได้ไปใช้สุรุ่ยสุร่ายหรอกแต่ว่าคือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่สาวข้าพเจ้าเขามีปัญหาแล้วเขาก็มาขอให้ช่วยเอาบัตรเครดิตเนี่ยไปรูดให้เขาเพื่อที่เขาจะแบบไปซื้ออุปกรณ์ที่ ทำงานของเขาอะนะคะแล้วก็คือเราก็ช่วยเขาไปเสร็จแล้วในเนี้ยเขาไม่ได้จ่ายคืนให้เราค่ะ มันเลยทำให้ บัตรเครดิตอะกลายเป็นว่าคาราคาซังแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินจนทุกวันนี้ยังเคลียร์ไม่จบแต่คือข้าพเจ้าอะ ปกติอะเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตเขาโทรมาเนี่ยข้าพเจ้าไม่ค่อยรับสาย <laughs> เป็นสมัยก่อนนะคะตั้งแต่ยังไม่เป็นลูกพระเจ้าอะค่ะแต่ว่าตอนนี้คือพออาจารย์เขาเทศเรื่องนี้พอเรามาอยู่ในไฟด้วยค่ะพระเจ้าก็ให้เราอะมีแนวทางที่เราจะปฏิบัติอย่างถูกต้องใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตอะเขาก็โทรมาก็บอกว่า ตอนนี้เรายังไม่สะดวกนะเพราะว่าเรายังจ่ายกับอีกที่หนึ่งอยู่เราก็คุยกับเขาดีๆนะคะซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่รับสายเราปฏิเสธเลยที่จะคุยเพราะส่วนหนึ่งลึกๆในใจของเราอะมันกลัว ว่าเดี๋ยวคุยกับเขาแล้วอะเขาจะพูดไม่ดีกับเราเพราะเราเคยมีประสบการณ์แบบนี้ว่าคือถูกข่มขู่หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมันเลยทำให้เราไม่อยากรับ แล้วก็ พอเราพูดกับเขาดีๆอะค่ะเขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้นะพี่ถ้าพี่สะดวกเมื่อไหร่พี่โทรติดต่อหนูเบอร์นี้ แล้วถ้าเป็นไปได้พี่เก็บเป็นเงินก้อนเลยสมมุติว่าพี่มีหนี้อยู่ 50,000 อันนี้เป็นสมมุตินะคะเขายกตัวอย่างให้ฟังพี่ก็เก็บไปเลยว่าอาจจะมีสัก 30,000 หรือ 20,000 ปลายๆพี่ก็โทรมาติดต่อเลยแล้วก็ขอเขาเป็นส่วนลดไป แล้วเขาจะทำเรื่องให้แล้วมันก็จะสามารถปิดหนี้ได้ทั้งก้อนเขาบอกว่าไม่ต้องไปจ่ายเป็นรายเดือนหรอกเพราะว่าถ้าจ่ายเป็นรายเดือนน่ะคือมันไม่ได้จบง่ายๆแล้วบางทีเขาก็คิดดอกเบี้ยเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำมาก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเราสารภาพความจริงอยู่ในความสว่างพระเจ้าก็มีหนทางออกให้เราเหมือนอย่างที่พี่น้องทุกคนในคริสตจักรอะค่ะทำตามแต่เมื่อก่อนเนี่ยคือไม่มีคนสอนเรานะคะเราอ่านพระคัมภีร์ก็จริงแต่เราไม่เข้าใจ แต่พอเรามีผู้เลี้ยงที่ ลงลึกกับพระเจ้าเราก็เหมือนกับ อธิบายพระคัมภีร์ให้เราอะค่ะทำให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ดำเนินชีวิตได้ถูกต้องมากขึ้นวันนี้ก็เหมือนให้เราได้มาสารภาพบาปเพื่อปลดปล่อยตัวเราเองด้วยแล้วก็เป็นพระพรให้กับคนอื่นที่เขาอาจจะเคยมีสถานการณ์หรือเหตุการณ์เหมือนกับเราขอบคุณพระเจ้าค่ะ